สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ค่ะฮอดแล้วพี่น้อง The Seed จังหวัดเลยพี่น้องมื้อแลงพ้อพบกับอ่ามินิคอนเสิร์ตสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะอ้าวต้นหลิวก็มาแล้วอ้าว
นอนออกแต่ตื่น
นางยักษ์เราก็มาแล้วค่ะ
ได้นอนประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้า
รู้สึกจั่งใดกับ
เพราะว่าอยู่ในเมืองเต็มหมดเลย
เอาบ่
ได้ขี่รถออกไปข้างนอกไปหาหม้องนอน
รู้สึกจั่งใดกับอ่า
บัดนี้อั่น ต้องตื่นก่อนเที่ยงแหม
ดีใจดีใจกับอันก่อนหยังก็เทิงบาปเทิงคิดฮอด
ค่ะ
กระแสกันแรงอยู่นะ
<chuckles>
ปล่อยวันที่สิบแปดนี่แหละเขา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
พ่อเจ้าตัวพี่น้องพ่อเจ้าโตพอดีอืมเทิงบาปเทิงคิดฮอด
<chuckles>
เยี่ยวตีไปสิสัมภาษณ์
อ่ะไปไปไป
จะเช้ากับบ่ได้เห็นเพิ่นเยี่ยว
ห้อง ห้องห้องน้ำอยู่หม้องใดคะ
เออไปเงียบก่อน
ของน้ำในบาท
อยู่ข้างในพุ่นล่ะ
ต้องโทรหาผู้จัดการ
ข้างในข้างใน
ไปทางไหนบูของน้ำ
ศิลปินมาครบแล้วบ่ค่ะ
มาเยอะแล้วเด้ว่าเห็นยัง
สวัสดีค่ะลูกโก้สวัสดีค่ะลูกลูกโก้ลูกโก้ก็มาแล้ว
จะมามอบความสุขให้พี่น้องเมืองเลยทั้งร้านเดอะซิของเฮามื้อนี้นะครับไม่ตีนะครับ
จ้ะ เปิดไทยกันดี
เขาเอาผู้เฒ่ามาค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดจ้ะ
อ๋อแม่บ้านจ้าแม่บ้าน เขาเป็นแม่บ้านค่ะพี่น้อง
แม่บ้านเขาจะซื้อเจ้านี่สิ ร่างสวยเขาก็แล้ว
ล่าสุดเขาก็แล้วค่ะ
มาแดงมาเลยมันบอ
เป็นแม่บ้านล่างสวยของก็แล้วค่ะ
ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน
เดอะซีค่ะเมืองเลยค่ะ
บอกเลยเลยบอล
ก็เลยก็ได้
ดีน้องฟอสค่ะ ดีลูกบอยเบิกบานจ้า ดาวติ๊กตอกของเรา <laughs> ดาวติ๊กตอก
ถ้าทายแต่แม่ขั้วดิ
มาฮอดดนแล้วบ่
ฮอดว่าหันแม่ ออก ฮอดก่อนแม่ประมาณสองสองวิ
อือฮึแต่ว่ามื้อคืนนี่ทางงมทางมาเนาะแบบว่าแบบหมอกแหม
แม่ครับบอกหลายแห่ง
โอ้ยทะเลหมอกแบบโอ้ยสุดๆเลยคันมาจังหวัดเลยก็ต้องแบบงมหมอกงมอันนี้มาต้องขับรถแบบระมัดระวังหน่อย อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะอันนี้ฟอสกิติชัยอ่อนซ่อนเสียงพี่น้องอ่อนซ่อนเสียงแบบเกินขึ้นนี่โอ้อยู่เลย
<laughs>
สุดยอดมากชอบ
ต้องต้องให้แม่อัน ต้องเป็นหยังครับต้องให้แม่เกาให้อีกครับผม
เพราะแล้วลูกเพราะแล้วมีแต่ว่าเฮาเฮาเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยสำหรับแม่เสียงฟอสนี่เป็นเสียงที่แบบนุ่มหูอ่ะฟังแล้วแบบสบายหูดี
ครับ
เพราะเพราะมาก
แต่ในความรู้สึกผมก็คือผมรู้สึกว่าเสียงเจ้าของคือจั่งกบเนี่ย <laughs>
<laughs> บ่มีผู้ใดมักเสียงเจ้าของแต่แม่ติ๋มก็บ่ได้มักเสียงเจ้าของแม่นแม่มักเสียงผู้อื่นแต่ว่าแม่บ่เคยไม่เคยชอบเสียงตัวเองเลยบ่เคยคิดว่าเจ้าของลำม่วนจักเทื่อด้วยซ้ำไปอีหลีเด้พี่น้องอันนี้ความรู้สึกแม่ติ๋มอีหลี
แม่นบ่ครับแม่ แม่นครับ
คันแบบว่าสปอตเขาเจ้าเปิดจั่งซี้โอ๊ยจักมาเปิดเฮ็ดหยังจั่งซี้ได้ยินเสียงเจ้าของแบบบังเอิญได้ยินจั่งซี้นะ
แม่นครับแม่แม่น
บ่บ่มักแต่ว่าแม่มักเสียงผู้อื่นชอบตอนนี้กำลังมา blocking จ้ากำลังมา blocking กำลังรอลูกๆศิลปินอยู่ค่ะ
เจ้าอุ้งอิงอุ้งยังกับว่าไปเถอะเนาะอุดรเนาะจนต้องได้ออใช่ไหม
หัวแรงมาจวดมาจาดมายาวกันเด้อ The Seed อ่าจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ The Seed The Seed แปมก็มาแล้วอาปูปู
ตาพื้นเลยสามร้อยถ้าก็ได้ใส่งาน
เออเอาใส่แน่ใส่มันแน่สาดบันแพงนี่พี่น้องนี่สาดบันแพง
ถ้าฮอดละซีดแล้วก็เชิญซีดค่ะซีดดาวค่ะ
สิดาวนั่งเอาฟ้าใสมาแล้วได้กลับบ้านบ่
ครับค่ะ
มีน้องฟ้าใส
มีเสียงหนูไม่มีเลย
ฮะ
เสียงไม่มีเลย
เป็นยังอ่ะบ่ได้พักผ่อน
พักอยู่ค่ะแต่ว่าอั่น
คนน้อยมา
อากาศอากาศเปลี่ยนอุ้ยรถลังมาแล้ว
พี่น้องเดี๋ยวก็ประมาณ บอกว่ามันเป็นมินิแล้วล่ะครับ
โมเมนต์อัน
มินิแต่ไม่มินินะครับผม
เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เล่นใหญ่
เต็มอยู่เด้
เล็กๆไม่เราเล่นใหญ่เลยนะครับผม แต่ว่าคนแบบสวัสดี
ดีค่ะลูก
มีคนบอกว่าน้องก้อยขมมาแล้ว
อุ้ยไลฟ์สดเลยลูกสวัสดีค่ะช่องใดเนาะลูกหล่ะ
ไลฟ์สดครับขอบ ช่องพี่เต้เต้ยครับแม่ คนทำหาแม่เยอะเลยแม่ติ๋มมา
สวัสดีค่ะโอ้คนเบิ่งสี่ร้อยกว่าคนแบบตัวนี้เลิศเลิศเลิศ
เรามากขอบคุณครับ
โตโต้หวานก็ว่าหวาน
เอ้า แค่ตัวเล็กๆก็นี่
เอาท่อนนั้นรู้ท่อนนั้นจะไหวบ่
เอาทอนตัดเอาร้องมึงจะเล่น
เอาท่อนท่อนท่อนที่
เสียงบ่มีไหม
ท่อนเสียงว่ามีอ่ะท่อนเสียงสูงๆอ่ะพาไป
พาไพมณีน่ะ
พระอภัยมัน
สู่เด้อ
เรียกลบบ่ลบ
กินน้ำอุ่น
ลบลบลบไปไปเลย
ลบไปเลย
อภัยมานี
ลงไปเลย
มันต้องมันต้อง
เฮ้ยพี่ก้อยก็พี่ก้อยไงคะวันนี้พี่ก้อย
อ๋อพี่ก้อยพึ่ง
อ๋อพี่ก้อยพึ่งใช
รอ่ดรอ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 ดไปหนึ่งท่อนนะ
รอดไปรอดไปรอดไป
ต้องกินน้ำวุ้นแน่นี่
หาน่ะเป็นจิตก่อนเนื้อเหมือนเด้อ
โอ้ยบีดบ่
เป็นบุญบุญ
บีดบ่ นี่คือรถล่างรถอ่าขนรถชุดเนาะพี่น้องเนาะ บ่น้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงมาม่วนมาจวดมาจาดมาหาวนำกันนะคะ The Seed จังหวัดเลยค่ะ กำลังเตรียมตัวกำลังมา blocking เนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังจั่งพากันมาแต่เว็นมา blocking แล้วก็แม่ติ๋มก็สิขึ้นไปแต่งหน้าค่ะ อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ